วันนี้นะคะเสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคาม เอาเทคนิคการตัดซอยนะคะ เป็นฟาร่าสั้นสำหรับผมคุณแม่สูงวัยท่านนี้นะคะ ก็มาสระนะคะช่วงที่ช่างออนให้ช่างน้องเมย์ได้ทำการสระผมให้คุณลูกค้าเพื่อความสะอาดของเส้นผมนะคะ ช่างออนก็ให้บริการคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วช่างออนก็มาดำเนินงานต่อก็คือตัดซอยนะคะ ตัดฐาน guideline ให้ฐานล่างนะคะ อันนี้จะ speed คลิปให้เร็วขึ้นค่ะ ยกองศารอบศีรษะนะคะ เป็นกลีบส้มเลยรอบศีรษะ ก็ตัดตัดตัดนะคะ เป้าหมายก็คือทรงฟาร่าสั้นค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าสูงวัยที่ชื่นชอบในงานผมดัดเย็นแล้วก็เป็นงานฟาร่านะคะ วันนี้เทคนิคที่จะแบ่งปันนะคะ ช่างออนจะมาแบ่งปันก็คือเป็นเทคนิคการตัดซอย แล้วก็ม้วนโลนะคะ ม้วนโลแล้วช่างออนก็จะทำการอบแห้ง แต่คลิปนี้ต้องขอประทานอภัยนะคะ ตอนที่เข้าเตาอบ จังหวะลูกค้าเข้าหลายท่าน ช่างออนก็เลยไม่ได้เก็บภาพตอนเข้าเตาอบ แต่มีภาพที่ขั้นตอนการม้วนนะคะ นี่เราซอยรอบศีรษะเป็นลักษณะฟาร่าสั้นค่ะ ปลายยังมีเชื้อดัดอยู่เล็กน้อยนะคะ ซอยเสร็จแล้วช่างออนก็ทำการม้วนโลให้กับคุณลูกค้านะคะ การม้วนโลนะคะ ช่างออนก็ตักไปเรื่อยๆนะคะ ตักไปเรื่อยๆ ม้วน ไล่มาจากด้านหน้านะคะ ม้วนเสยขึ้นค่ะ แล้วทีนี้เราก็ทำการใส่กิ๊บด้วยนะคะ ติดกิ๊บปากเป็ดเล็ก นี่นะคะ เป็นเทคนิคการม้วนโลนะคะ หลังจากที่เราม้วนเสร็จทั่วศีรษะนะคะ มือม้วนเสยช่างออนก็จะมีเน็ตมาคลุมค่ะ แล้วก็เอาคุณลูกค้าไปเข้าเตาอบแห้งลักษณะม้วนอบแบบโบราณนี่ก็เป็นเทคนิคนึงในการเซตทรงที่ลูกค้าหลายท่านชื่นชอบนะคะ เป็นการม้วนโล เขาเรียกม้วนโลค่ะ แล้วก็เราจะไปอบแห้ง ช่างออนได้ทำการเข้าเตาอบแห้งนี่ก็คือ 15 นาทีค่ะ ม้วนเสยนะคะ เสยด้านข้างก็จะเห็นได้ว่าช่างออนจะตักทีละน้อยๆนะคะ ม้วนค่ะ แล้วก็ม้วนปัดเสยขึ้นนะคะ เสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคาม อยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็อยากมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ การม้วนลักษณะแบบนี้ก็ยังมีคุณลูกค้าคุณผู้หญิงหลายท่านที่ชื่นชอบ เพราะว่าผมจะไม่กรอบไม่แห้งเสียนะคะ ลูกค้าบางท่านม้วนเองที่บ้านนะคะ ก็จะปล่อยให้แห้งเอง แต่ช่างออนม้วนที่ร้านก็จะมีเตาอบนะคะ เราก็เข้าอบ แต่วันนี้อย่างที่ช่างออนพูดไปก็คือลืมนะคะ ลูกค้าเข้าพร้อมกันก็ลืมเก็บภาพตอนที่นั่งอยู่ในเตาอบค่ะ แต่ก็ให้ดูเทคนิคการม้วนนะคะ ตักเป็นชั้นเป็นชั้นม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนให้ทั่วทั้งศีรษะก็จะมีกิ๊บปากเป็ดเล็กนะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อให้โลไม่หลุดออกมานะคะ โลที่ใช้วันนี้เป็นโลตีนตุ๊กแกค่ะ ขนเขาจะเป็นหนามๆนิ่มๆนะคะ ก็จะช่วยพยุงให้ผมเก็บเข้าไปในวงกลมของโลได้แนบสนิทนะคะ ม้วนง่ายอุปกรณ์ทุกวันนี้ก็ช่วยช่างในการทำงานด้วยค่ะ คุณลูกค้าสูงวัยจะชื่นชอบมากนะคะ ลักษณะสระตัดซอยนะคะ สระตัดซอยแล้วก็ม้วนโลอบ ผมยาวเกินไปอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ ก็มีแต่มัดกับมัดนี่นะคะ ลักษณะที่ช่างออนได้ทำการม้วน หลังจากที่เข้าเตาอบแล้วนะคะ เราก็มาแกะออกนะคะ ถอดกิ๊บออกนะคะ ค่อยๆถอดค่ะ แต่คลิปช่างออนค่อนข้างสปีดเร็ว แต่ทำจริงๆก็จะมีรายละเอียดที่ละเมียดละไมกระชากแรงไม่ได้นะคะ เพราะว่าศีรษะของลูกค้าก็คือส่วนที่สูงที่สุดนะคะ ค่อยๆแกะออกค่ะ ช่วยกันช่างน้องเมย์กับช่างพี่ออนนะคะ น้องอ๋อมก็ทำการเป็นตากล้องให้ค่ะวันนี้ เราก็ใช้แปรงกระดูกงูนะคะ หวีนะคะ หวีก็จะเป็นลอนเป็นช่อนะคะ ที่สวยงามมากค่ะ ก็เป็นศิลปะการเซตทรงผมอีกแขนงหนึ่งนะคะ ที่มีคุณลูกค้าคุณผู้หญิงหลายท่านชื่นชอบค่ะ เห็นไหมคะ ผมจะเป็นช่อเป็นช่อสวยงามมากนะคะ และผมทรงนี้นะคะ ถ้าไม่โดนน้ำฝน หรือละอองน้ำจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ เป็นงานเป็นอีกเทคนิคนึงในการทำผมนะคะ เป็นการม้วนโลนะคะ คุณลูกค้าชื่นชอบมากค่ะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ช่างออนเก็บรายละเอียดนะคะ ลอนของผมคุณลูกค้าก็จะเป็นช่อเป็นช่อสวยงามมีมิตินะคะ ลักษณะลอนแบบนี้จะอยู่ได้นาน เป็นการเซตทรงชั่วคราว เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งในการเซตทรงผมนะคะ นี่ให้เห็นแบบรอบทิศทางเลยค่ะ เสริมสวยกฤษณะนะคะ ช่างออนมหาสารคาม อยู่จังหวัดมหาสารคาม ดินแดนที่ราบสูงภาคอีสานประเทศไทยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ร้านนะคะ 0812635363 ค่ะ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจเสริมสวยกฤษณะมหาสารคาม ดูแลผมของ